สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ
อ้วกกับเพื่อน
กับเพื่อ น
เฮ้ยพอแล้ว
มาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับผม
อ่าเราจะมาเล่นเกมคำต้องห้าม เราก๊อปมา เราไม่มีปัญญาที่จะคิดเอง
ใช่
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้
ถูก เราจะมาเล่นเกมคำต้องห้ามกัน
ครับผม
นะครับผมซึ่งเราจะไม่ได้เล่นเกมเฉยๆ เราจะมีบทลงโทษด้วย
นั่นคืออะไรคุณเฟิร์ส
มันก็คือลูกอมปีศาจนะผมใช้คำว่าปีศาจแล้วกันเพราะมันไม่ดีต่อจิตใจเลย
อืม อืม
นะ มันก็คือลูกอมที่จะทำให้เราทั้งหมดเนี่ย
อ้วกแตกอ้วกแตก
โอ้แค่ชื่อรายการกูไม่อยากมาแล้ว
มาโอเค เราก็ไปเล่นกันเลย
เข้าง่ายๆอย่างนี้เลย
เปิดจ่อย
เวลาอาจารย์ให้การบ้านมึงทำการบ้านหรือไม่หรือมึงทำอย่างอื่นก่อน
กิน อ๋อดูหนังก่อน
ดูหนังก่อนแล้วทำไมต่ออ่ะ
ดูทีวี
แล้วงานที่ให้เนี่ยเยอะไหมแล้วมึงทำเสร็จไหม
ไม่วะ
ไม่เสร็จเหรอ
ดูหลังกูจะตาย
ไม่ทำ
ไม่ทำ
เออ
ไม่ทำงานหรือไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยคือปล่อยงานทิ้งไว้
อืม อืม
เออดีเว้ยฝรั่งหมดแล้ว
มาสายก็มาสายงานก็ไม่ทำ
โน
ไม่มีเฮียอะไรเลย
นั่นแหละติดเอฟแบบมึงได้เจอเฟิร์สกับกูแน่นอนอ่ะ
ไม่ถึงกับกูไปไอ้
อ้าวมึงตายแล้วนี่
กูดูแล้ว อะไรอ่ะตาย
เฮ้ยไงเจอ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเจอเจอกูกูไง
อ้าว ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเข้ามาเลยวะ
เราเปิดดูดิอยากรู้อ่ะ
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์ motherfucker
เขามาเจอเหรอ
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เราไม่ได้เจอกันจริง
ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เออแล้วที่มึงมาเนี่ย มึงมาทำไมวะ
ไม่มีอะไรถามแล้วเหรอพิมพ์ไอพิมพ์
มันเป็นอะไรอ่ะ ที่มึงทำอยู่นี่คือมันคืออะไร
กูรู้อยู่หรอก
เออมึงก็รู้จริงแล้ว
เออ
ไหนลองมาทิปคือทิปกูดิทิปทิปหูกูก็ได้มากูอยากได้ยินอ่ะ
มึงก็ไม่เคย
เนี่ยกูยังไม่รู้เลยไม่มีใครเห็นใครถามกูเลยสักคำเลย
มึงมึง มึงไม่เคยให้ใจกูหรอกกูก็
แล้วแล้วแล้วคำของมึง
เออ
เสียใจอ่ะ
คือคำว่าอะไร
ฮะ บุญพลา
มือประหลาด
เฮ้ยยากด้วย
บุญพลาเลย
ไอ้จีมึงก็ให้ใจแต่เฟิร์สอ่ะไม่เคยให้ใจกูหรอก
ไม่ให้อะแค่นั้นแหละไม่ให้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 
ตายแล้ว
ให้อะ
โดนกู
เฮ้ยเสือกเสือกไม่ให้กูเองเสือกไม่ให้กูเอง
โดนกู
เออทำงานแมนทำงานทำงาน
เออกูชอบทำงานกูไม่ชอบทำ
นั่นไง
อะไรวะ
โอ้ย
อะไรวะ
อ่า
ไอ้เหี้ยมันเรียกมาตั้งนานเลย
ให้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 
งานงานเหรอ
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเกม
ไอ้เหี้ย
กูรอด
ทายทายทายถูกกินได้อะทายทายถูกกินไปคนหนึ่งกินสองเม็ดอะ
สายเอาสาย
ไอ้เหี้ยกูโดนแน่เลย
ตอนนี้เดี๋ยวให้ไอเบิ้ลไปอีกสักรอบ
โอเคโอเค
อยากได้อันไหนกันอยากได้อันไหนกัน
นี่ร้านทำหมูกรอบด้วยเหรอวะ
อยากได้ยาสีฟันครับ
โอ้ย มันไม่ได้หรอกสุ่มมันสุ่มนี่คือสุ่มอ่ะ
ถุงเท้าเน่า
โอ้ยยี่ถุงเท้า
เอ้ยกูมีพิเศษให้อีกอันนึงไอ้มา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 
อ้าว กูของกูของกูนี่ของกู
หนุ่มนะหนุ่มนะ
เออ
อะไรอะขี้มูก
ย่าย่ามีมีมีขี้มูกกับย่าคือที่กูจำได้อ่ะ
โบเกอร์ขี้มูกเหรอโอ้โหน่าน่าจะขี้มูกนะ
ไม่รู้ หุยนั่นแหละเนี่ย มาเนี่ย
นี่กูเห็นเนี่ยเหมือนสะเก็ดขี้มูกตรงกูแค่เลย
โจนับอ่ะโจนับ
เอามามาใช้เวลานะเอาสามสองหนึ่ง
เอาเลย
อร่อยจัดอะ
โดยแก
พี่ได้เฉยอ่ะ หรือกูชอบถุงเท้าเน่าวะ
นี่เหลือแค่นี้อันนึง
อันติ หวานนอกเน่าในนะเพื่อน
กูกูให้ขี้มูกกันหน่อยคนหนึ่งกูอ่ะ
ไป
ถั่วเซียน ถั่วเซียน
ขี้มูกอะไรจะสุดเสีย
เซียนมะล่ะถั่วเซียนเนี่ย
ไปกันต่อ
มึงกลับบ้านไงเฟิร์ส
เดิน
ได้
กินได้แค่นิดเดียว
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดนเบิ้ลไอ้สัตว์
ไอ้เฟิร์สแม่งอยากกลับบ้านจริง
โอ้รีบจัด
ไอ้โจ้มึงกลับยังไงวะ
เดินเดินกลับเดินกลับ
เดินอย่างเงี้ย
แล้วมึงเดินกลับมึงเหนื่อยไหม
กูวิ่ง
วิ่งวิ่งกลับ
เออวิ่งกลับ
ตาย มึงว่าไดโนเสาร์กับสมุดอันไหนเกิดก่อนกันวะ
กูว่าไดโนเสาร์กินมันก่อน
กินเหรอ
عندي اخوات وعندي كذا خصم، عندي طموح كبير وعندي هواية بمارس.
อ่ะ
อ้าว
ไป
โอ้ยโดน
ไป
โดนโง่เลย
ไปไป ไปได้เหี้ย
เอามึงมึงชอบกินหัวใจไก่ไหม
ฮะ
ชอบกินหัวใจไก่ไหมแบบเครื่องในอ่ะ
ไม่ชอบกินแต่ไก่
โอ้ไม่ไม่ชอบกินหัวใจเหรอ
ชอบกินไก่หนูชอบกินแต่ไก่
เออกินหัวใจหน่อยกินหัวใจกินไก่อะกินหัวใจกินปอดอะ
ชิวๆเพื่อนชิวๆชิวๆแล้วไอ้เหี้ยชิวๆกิน
กินข้าวไหมกินข้าวไหม กินหัวใจไก่ไหม
แม่งเป็นไรวะ
กูชอบในความ กูชอบในความตื้อเลย ตื้อตื้อจริงๆอ่ะ คือจะบังคับให้เขากิน
มันตื่นจริงจังเลยคือมันอร่อยเหรอมึงจะให้กูกินอย่างเดียวเลย
ไอ้สัส
Delicious อะ ปอดหมูตับหมูไตหมูหัวใจหมูเนี้ย
เปิด เปิดเลยไหม เปิดเลยไหมมั่นใจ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 เปล่า ใจ ใจไอ้เหี้ย
แม่งเฮียเฮีย เก็บ ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
เฮียไอ้ดามันใจเกินเฮีย
มันถึงกันเลย
มันใจเกิน
มั่นใจเกินโอ้ยมันใจเกินเนี่ย
มันใจเกินเฮีย
เอ้ยกูชอบจริงชอบกินหัวใจไก่ไหมอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเจอชอบ
หัวใจกึ๋นน่ะ
หมด กูก็รู้อยู่แล้วแม่งรู้แล้วนะ
แก่ใจ
เฮียมันคุยกันตั้งนานนี่คุณอะไร
ตกมาตายเองเย้ยพัดจัด
ตายเอง
เอา
เรียบร้อยเลย
เออนี่
คำบนหัวคืออะไรครับคุณโจ
อ่ะลองเดาลองเดาดู
อร่อย
เออเก่งมาก
เอ้
อะไร
ให้ใครให้ใครให้ใครสองเมตรอ่ะ
ย กินโหอ๋อให้ด้วยเหรอ
สองเมตร
เอาให้ใคร
อ๋อสิทธิพิเศษ
เออ
ผมชนะแล้วทายคำถูกด้วยก็ให้เฟิร์สเบิ้ลไปอีกสองนะครับ
ไอ้อยากกินจัดดูหน้าดูหน้าเลยอยากกินจัดอ่ะ
กินกินกิน
แต่ชาตินี้ก็ไม่เคยกินอะไรแบบนี้อร่อยที่สุดในโลก อ้วกหรือเปล่าเนี่ย
อ้วกอ้วกอ้วก
อ้วกอีกแล้ว
อ้วก
อ้วกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกนึงอีกนึงให้เฟิร์สให้เฟิร์สอีกนึง
ไอ้เฟิร์ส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 อยากได้สีอะไรอยากได้สีอะไรอันสุดท้ายอันสุดท้ายกูให้มึงเลย
อ่ะให้หมุนเลยอ่ะฟื้
เออ
ขี้ขี้ขี้
เอาดิเอาดิ
ก็ต้องเบ่งสดๆอ่ะ เราเราเรากินขี้มูกเหรอ
อันนั้นหนักสุดวะ
ถ้าขี้มูกทั้งอ้วกกันมาเลย
ว่าแต่เราได้อ้วกป่ะ
ใช่
ใช่
เฮ้ยเหี้ยอ้วกเหรอ
ขอร้องขอร้องขอร้องไอ้เหี้ยผมเช้าเหี้ย
มา
ขอร้องอย่างน้อยเม็ดเนี้ย
เอาหนึ่ง
ไม่ใช่วัวกูโอเค
หนึ่ง หนึ่ง
แม่
หนึ่ง
เอาดิ
หนึ่งสองไปเหี้ย
หนึ่ง เอ้ากูรอดอีกแล้ว พีชเลยอ่ะกลิ่นพีชมาเลย
รอไหม
อ้าวกูอีกแล้ว
พีแล้วแหละพีแล้วแหละ
พี่ลูกไม่มีพีชปะ
ชิวๆเหมือนส้มเลยอ๋อพี
นั่นแหละ
โอ้ยเฮียพระเจ้าช่วยกูไว้สัตว์เฮียเอ้ย
กูอีกแล้ว
เออ
คุณนึกว่ามึงรอด
อีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่ง
เอออีกชิ้นหนึ่ง exclusive exclusive
ไปเลยอ่ะ
ลองกูเคี้ยวเคี้ยวหมดก่อนได้ไหม
ไม่เป็นไรเข้าไปดูกันไม่ใช่ไม่รวมกันอ่ะมันจะได้อร่อย
ถั่วเซียนกินเลย
โอ้โห
ถั่วเซียนถั่วเซียน
มีสองข้างเลือกเอาเอาข้างนี้
อร่อยอร่อย happy เพื่อนแอปเปิ้ล
โอ้ย
ถ้าเปรี้ยวๆมานี่แอปเปิ้ลแน่นอนอ่ะ
เนี่ยแอปเปิ้ล
เฮ้ยเฮีย กูกูจะลุยไม่ลงด้วย
แล้วถุงแม่งอย่างเหม็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยป้าไปบ้านตกใจอ่ะ
จะเชื่อกัน
กู
เป็นยัง
เอาปิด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 เป็นรายการเป็นรายการ
สำหรับใครที่ชอบคลิปของเรานะครับผมชอบก็ขอขอบคุณ
ผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งกดติ้งแนวต้นแนว
กระทืบไลค์กระทืบแชร์
กระทืบโจได้เจอ
อย่าลืมตามด้วย
ยิ่งแสกกลางเดินโยกอยู่อาจจะโดน
ตาม เอออย่าลืมตามไปกระทืบโจ
เฮ้ยไปตรงนั้นแหละเพื่อน
ไปแล้ว